แต่พ่อมือ พ่อป้า บ้าจะพาไปแล้วพ่อ
กรอบคักเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวพอไปเอาให้ไป
อยู่ห้อง
อยู่ห้องปุ๊บ โอเคจะไปไปเอาปึ้มกันเอาปึ้มไม้เพิ่นเขียนกันพี่น้อง เป็นอย่างไรปึ้ม มาพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกสาวสองคนเด้อมื้อนี้ แม่เพิ่นไปเฮือนบุญเนาะ โอ้ลมซับเฮือนกัน ไหนลูก บ่ล้มลูกบ่ล้มบ่ล้มมันนี่นี่พออัดไปเลยอ่ะสบายดีกันสบายดี สบายดีกัน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะพออัดเปล่า พออัดเนาะ โอเคพอไปอัดกัน สัญญามันลบ อัดเนาะ โอเค โอเค ล้มแล้ว จะกินมะม่วงน้ำมื้อนี่มะม่วงในสวนใหญ่เลยพี่น้องเลย กับต้มมี กับลูก กินมาลูก กินมาต้มมี มาทอดบ่ อืม มา อาปาก ฮะ เสียงทุจ้าลูกเสียงทุจ้าเพิ่นเฮ็ดบุญ
เปิดเฮ็ดบุญ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
เปิดเฮ็ดบุญ
โดย
เออชื่อของดีแล้วก็
ซื้อของเล่น
ของเด่นคือเพื่อน
เฮือนไผเฮือนไผ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนคน
เฮือนคนบ่ เอากินนี่ก่อนเดี๋ยวพอซื้อให้
เรื่องของ
โอเค เป็นไง ฮะ บ่แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ ฮะ บ่กินบ่กินแม่มผักกะยาเมื่อกี้นี่กินบ่ง่วงนี่เอาพอให้กินนะ เอาง่วงนะ นี่ เอากัดเบิ่ง กินอันนี้ก่อนถ้วยบักใหญ่หนึ่งสองห่อ อืม อยู่เรือนสองพ่อลูก เมโต้ก็ยังอยู่ห้องหมอพี่น้องเลย
ได้ไป
จักจะได้ออกหรือเปล่ามัน อืม สมบ่ อืม บ่ได้ไปไสเลยบ่บุญก็ได้ มีแต่ ป้าจอยเนาะไปซอยเวียก จอยหมู่นะ ทางบ่บุญอยู่เรือนกับลูกเนาะมื้อเช้านี่ก็ ไปแต่หกโมงเช้าพี่น้องเราโทรมาแต่ เกือบหกโมง โทรมาเมื่อคืนนี่แหละเราเจ็บท้องแฮง ทั้งเจ็บทั้งขี้ทั้งฮากพี่น้องว่าขอโทษขออภัย บ่ได้หลับไปนอนเมื่อยอยู่ตอนนี้ อยู่ห้องหมอ จักว่าเพิ่นสิให้นอนคืนจักมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นแม่เพิ่นมาเพิ่นจั่งว่ากัน ถ้าว่าเพิ่นให้นอนก็ แม่นมื้ออื่นนะ อืม ใช่ปะ ฮะ บ้านปิดหรือบ่โทรทัศน์น่ะ เอ้า คือบ่ได้ยินเสียง ผมมีแนวกิน ปวดเหี่ยวบ่ ปวดเหี่ยวบ่ลูก บอกพ่อเด้อ ยินบ่ พากันนอนหากระตื่นสองพ่อลูก นอนแข่งกันเลยแหละ โกนกึกกากกึกกากใส่กัน มาด้วย พอละ เบิ่งเบิ่งพอสิกินมักม่วง พอกินม่วงได้อเด้อ แบ่งได้พอกินม่วง ใหญ่แล้วใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวพ่อเอาลงนี่ อืมผ่านลงเลย
ปุ่มนะ
หืม
ปุ่มมันใหญ่เลย
เออปุ่มใหญ่
ปุ่มมา
สดๆบานเดียวรถ เอาไปมัน สดเต็มเม็ดเต็มเหนียวรถ หืมบ่ก้มลงบ่ก้ม บ่ก้ม บ่ก้มลง หืม กินบ่ กินบ่พลอยพลอยกิน หืม
เอาปุ่มแม่
ปึ้มบ่ ลูกไปใส่
ใบ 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 ใบใบเล็ก
ฮะ
พ่อมือ พ่อป้า บ้าจะพาไปแล้วพ่อ
กรอบคักเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวพอไปเอาให้ไป
อยู่ห้อง
อยู่ห้องปุ๊บ โอเคจะไปไปเอาปึ้มกันเอาปึ้มไม่เพิ่นเขียนกันพี่น้อง เป็นอย่างไรปึ้ม โอ้ ไป
โอ้เนี่ย
พี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มาเอาหน่อย มาให้เพิ่นเขียนกัน เขียน อ๊บอืม
พี่
หืม
พี่แล้วพ่อ
มียังนั่นน่ะ เขียนน่ะลูก
อันใด ใด
อืม เบิดบ่บัดนี้ว่า ปิดหลายเพิ่นจังเนาะนี่ เต็มถ้วยบาดนี้ ไก่ง่วง กินหลายคนแซ่บเด้อนี่
มันห้างแดะ
อืม อืม
เอาไม่นะ
ไปลูก
เอาไม่แน่ปุ่มนี่
เอาเพิ่มไหม
เอาบอลเขียนนะพ่อ
เอาตัวไหนอีก
เอาบอลเขียนนี่
อืมอืมอืม ไปค่ะ เอามาอีกว่าเนาะ
อีกแค่
ฮะ
พี่บอกเอาอีกปุ่มนี่
เอาเพิ่มนะ อืม พอให้เอา เอาลายป่ะ นี่ เขียนมา
ว่า
อ่านรถนะฮะ
นี่
เนี่ยมึงมาพอแก้ให้ตัวนี้ไหม แก้ให้
ตัวนี้มันข้างดาว ว่า เบอร์ เบอร์
เฮ็ดตัวไหนเฮ็ดตัวไหน
เฮ็ดตัวนี้
อ้าวตัวนี้มันยังไม่ได้เหลาเลยลูก
เป็นบัวเรา
ยังไม่ได้เหลาเอาไว้ก่อน เก็บเอาตัวนั้นนะลูกเก็บเอาลูกอ่ะ นี่เอา ยังไม่ได้เหลาลูกเบิ้งไงพอเหลาให้ เอาให้เด้อ เอาสียัง
เอาสี
สีนี้ป่ะโอเค มาพอเหลาให้มา อืม อันปันมันจะกี่ใส่
มันบ่เรา
หืม เป็นอยากระบายสี เขียนอ่ะ โอเค ไประบายมันนี่ ลูกที่ระบายวางนี่บ่เอาพอมาให้พี่ก็ได้ลูก เอา เอาตัวไหนตัวนี้ปะ ให้จะถิ่มลงในนั้นที่ลูก
โดน
เอาขึ้นมาเลยตัวนี้ เอา นี่ระบายสีปลานี่เอา ไฟเห็ดนี่วาดบ่เห็ดนี่ ฮะ วาดหรือแม่ วาดหรือแม่ระบาย
บอ
ฮะ
บอ
เออเอาเขียนจ้ะ เออ เออเอาตามห้อยเลยลูกเด้อ เอาตามห้อยมันลูก ตามห้อยนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่คิดอีก นี่ นี่ ยืด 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 อันนี้ เอาตามห้อยมันลูกตามห้อยมันนี่ตามห้อยมันนี่ อืม อืม เอาเขียนมัน คิด <laughs> เฮ้ยจะกินอะไรบาทนี่ เนาะ มีอย่างม่วงอย่าง อืม อืมหมดแล้ว เหมือนคุณพอให้ชิมมันสมไหมลูก อ่ะ ผมกินแล้ว อืม อืมมะม่วงมัน ม่วง อืม มาวาดรถลูกวาดรถระบายรถระบายสี ยังอยู่ยังอยู่น่ะยังอยู่ ลูกกินไม่ได้หรอก อืม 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 เก่งเก่งเก่ง วาดเก่งฮะ อืม
โดนอะไรล่ะ
อืมฮะ
โดนอะไร
โอเค ที่ ที่ ตัว L
เอวนี่ไง
อืม
เอวพ่อว่าเอววะ
อืม
ไม่ใช่ เอ็ม
อืม มาดี
ขี่แล้วพ่อ
อืม
ไอ้ที่ถมเนาะ เอาบัก
โดย
ที่ถมตัวนี้
กัดเป็นหมากมัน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 กัด
แม่
อืม อืม อ่าผมครับ
พ่อว่าเก่งนะพ่อ
ฮะ
เดินเดิน
วัดเก่งวัดเก่ง อืม อืม เลย อืม หาย เบิ่งนี่นี่ลูกน้องพ่ออยู่บอกนี่นี่นี่อืม อืม อืม นี่กัน อืม เอา เอาเขียน เอาพอเห็ดเนี่ยให้ลูกได้เห็ด
บ้านบ่เพชร
ฮะ
บ้านบ่เพชร
บ้านผมเห็ดอะไรสิเห็ด
ปุ่มไม่นี่
กับปึ้มบ้านได้
ไม่น้ำม่วงนี่
มะม่วงนี่สีเหลือง
สีนี่ไง
หอมหัวใหญ่นั่นน่ะ
หอมหัวใหญ่
อันนี้หมู
อุ๊อุ๊
หมูอุดอุด
หมูหมูบ่บ้าน
<laughs> เออนี่หมักม่วง
นี่หมักม่วง
อันนี้ปึ้ม
อันนี้ปึ้ม
อันนี้หัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่
อันนี้เด้
อุดอุด
หมูหมูอุดอุด เบิ่งนี่พอนี่เอา นี่ อันนี้เด้ ฮะ
ดีก็
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
อืมอันนี้เด้ กระต่าย
กระต่าย
อันนี้แกะ
นี่นี่แกะ
แกะ
แกะ
อืม
ให้มา
อาทิตย์เมื่อเฮือนกับไอ้เดือน
มามาแล้
หืม
ว
ไอ้ติดมือน่ะ ฮะ เห็นบ่ ติดมือกันนะหืม
พ่อ
มา ลงมาลงมานั่งเล่นน้ำเจ้านี่มานั่งเล่นมันพออยู่ไว้
บอ
ฮะ
บอดิน
อ่ายืดใช่ยังจะตกนะฮะ มึงยับโต๊ะไม่จ้ะ โอ้ยนะ พอกินมะม่วงกันเด้อ โอ้กินผู้เดียวนี่บ่อยากปานใดพี่น้องเลย บ่แซ่บต้องกินหลายๆคน อันนี้ตื่นนอนมาคืออยาก กินผู้เดียวบ่อยากแซ่บปานใด อืม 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 หมูเบิดครับ ติดมาสี่หมากเอาเบิด
บอกเฮ็ดหน่อยแน่ให้มันหน่อยแน่
หืม
เฮ็ดหน่อย
เป็นไงลูก
ป้า
เฮ้ย
มาตั้งวันนี้
มาตั้งลูกเดี๋ยวถั่วปลาแดกตึก พอกินน้ำก่อน นี่มาพี่มา
ขอเขียน
นี่ มานั่งนี่มานั่งพอโอเค
ขอเขียน
พอเขียนกับพ่อนะเป็น ลูกกับบ่เป็นน่ะ
จุ่มบอกเป็น
ลูกบ่เป็นก็เฮียนหรอมะ
ลูกง่ายนะ
ฮะ ยังนะ
ดูนี่ ดู
ท่องกอไก่ดูลูก ท่องกอเอ้ยกอไก่ดู
ก็
ฮะ
บอก
ก็ก็เอ้ยกอไก่ ไป ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเราไว้ไว้ ไว้ไว้ ท่องให้ป้าลุงมันฟังด้วยอ่ะ จักเพิ่นจะเอาตัวใด <laughs> เอ้า
ไปห้อง
ไปห้องบ้านนี่เอ้า หืม กินบ่กล้วยเบิ่งพอกินกล้วยกัน เดี๋ยวพอกินกล้วยกัน กินแต่น้ำส้มแล้วกิน กินหวานบัด
ที่ถงเนาะ
ฮะ
อ้ำน้องอันนี้
อ่ะเขียนเขียนจังหน่อยแม่มาเลยฮะ
หน่อยแม่มา
อืมแม่ชง
บะ จะเอเล
แม่ชงมาถามดูวาดให้บ่ อืม บอกว่าวาดบ่ได้ให้ วาดเก่ง เห็นน้ำกระปุ้นอยู่อยู่เพื่อนมาจับ
บอกเอาสีเขียวแน่
หืม
เอาสีเขียวบอกเอาตัวนี้
อืม คำมาลูกไปน้ำบ่แม่นหยังพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังแม่เพิ่น
แม่พ่อ
หืม เออเดี๋ยวพอเก็บเอง แม่ปวดเหี่ยวบ่ลูก ปวดเหี่ยวบ่ หืมปวดเหี่ยวบ่
อะไรเลย
ปวดบ่เหี่ยวแล้วพอพาไปเหี่ยว
อะไรเลย
หืม สามสี่โมงแล้วว่าเด้ จังหน่อยแม่มาจัก แม่มาอาบน้ำอาบท่าไป โทรหาตู้รับตู้ไปจักอันนี้ จักเป็นจังไดตู้กะใครแน่ล่ะบ่ตู้นี่เนาะ
มันตู้เป็นไข่
ตู้เป็นไข้ อืมวาดไปส่งตู้บ่เช้านี่
เขา ปาดไปชมตู้
อืม ประตูเพิ่นอยู่กับแม่ตู้สองคน ก็เลย
หนึ่ง
พา
สอง
แม่เพิ่นเข้ามาช่วยเวียกช่วยงานหมู่เนาะ
สี่
บ่บุญก็ได้อยู่เรือนกับลูก
หก
มาแล้วก็นอนเลยพี่น้องเอ้ย
ได้เลย
ตื่นเช้าเด้อันนี้ก็ปลุกเอามื้อเช้านี่
ยัก
บ่มีไผเอาเด้คันว่าสิปะไว้ก็ได้เพราะว่าไอ้ป้ามันก็บ่อยู่ล่ะ อ่าก็เลยต้องไปนำไปไสก็ได้ อันนี้ก็คำไปเฮือนบุญนี่แม่เพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดหยังนี่นะ
ของเรา ไปเข้านา โอเจ๋
สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก สิสอแม่อยู่หั่นแหล้วนี่เนาะวาดเนาะ วาดสอแม่บ่
บ่บ่ชอบแม่
บ่สอแม่ วาดกินฮอดแม่บ่
บ้านห้องแม่
เอิ้นแม่ดู
แม่
วาดกินฮอดเด้อ เก็บอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ เอาไว้กินอีก กินผู้เดียวบ่แซ่บ เนาะ บ่คือกินหลายคน กินหลายคนนี่ ผู้นั้นตักผู้นี้ตัก เบิดเนาะ อันนี้ ผู้เดียวกินมันโดดจักได้ใดพี่น้อง อ่าของแซ่บกลายเป็นของบ่แซ่บเนาะ อ่า ป้าสาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบุญก็ล่ำลาเด้อเด้อฉันเนาะพบเจอกันใหม่เนาะ อ่าอยู่ลูกอ่าอยู่กับลูกสองคนอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ กินส้มบักม่วงเนาะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายสบายดีก่อน สบายดีล่ะ อยู่กับแม่นี่สบายดีอยู่กับพ่อบ่สบายดี เนาะไปไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย